มาต่อกันด้วยท่อ4 นิ้วนะครับตัวนี้จะเป็นท่อเลสนะครับแต่ว่าความหน้ามัน2 มิล2 มิลกี่นะ2 มิลพอดีนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองกัน เป็นไง ใส่ เปิดเครื่องแล้วก็กด พอได้แล้วก็กดกลับแล้วมุนนิดนึงนะครับ นี่ใส่กาวไม้นะ ได้ลงที่ โอ้อีกเยอะ ไม่ก้าวนะครับไม่ก้าวเราปรับไปนี่ขึ้น ปึ๊บ อัดเพิ่ม นิดนึงผมว่า ก้าวเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ไม่กลมมากนี่
มีโอกาสนัดเราไปเลย
เราได้อีกเยอะ อย่างรถได้อีกเยอะได้รถอะ มาลองกว้างนี้นะครับ ลองเงียบใช้ไปเลย เอาไอ้เล็กไว้เดียวสักนิดนะ พอเซ็ตขั้นตอนแรกแล้วเรามุ่นนิดนึงนะครับพี่ ก็จะ ลดตะเข็บ โอ้ยอยู่ร้อยล้านนะ โอเค เสร็จนะครับ เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วพร้อมส่งนะครับ